สวัสดีค่ะพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ แมนค่ะ
วันนี้เฮากับจะพาลูกค้ามารีวิวรถแทรกเตอร์รุ่น YM357A นะคะ57แรงม้านั่นเองนะคะลูกค้าไปเบิ่งกันเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นภายในของตัวรถนะคะลูกค้าสำหรับรถรุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์
ค่ะ
Direct Injection นะคะ จะเป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 4 สูบนะคะลูกค้า57 แรงม้า 4 สูบนะคะ ตัวนี้คือเครื่องยนต์ของยันมาจุดเด่นหลักๆเลยนะคะ จะประหยัดน้ำมัน แรงรอบจัดประหยัดน้ำมันนะคะ จุดต่อไปค่ะ จะเป็นระบบพวงมาลัยนะคะ ระบบพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power นะคะขับเคลื่อนง่ายค่ะเลี้ยวง่ายค่ะ พวงมาลัยค่ะ แล้วก็จุดต่อไปนะคะลูกค้าจะเป็นระบบเกียร์นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะคะ สามารถเข้าเกียร์ง่าย โดยที่ไม่ต้องหยุดรถนะคะขับง่ายค่ะ ผู้ใดกะสามารถขับได้นะคะ ผู้หญิงก็ขับได้ค่ะสำหรับรถรุ่นนี้ตอนนี้โปรโมชั่นเป็นแนวไหนเนี่ยคะน้องแก้ว
ค่ะรถรุ่นนี้กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ด้วยค่ะลูกค้าซอยเงินดาวน์สูงสุดถึง153,000 บาทนะคะลูกค้า
ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะกะรีบๆติดต่อเข้ามานะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนมีนาเฮากะมีจำนวนจำกัดค่ะ
แมนค่ะ
70คันเท่านั้นค่ะลูกค้าอย่าลืมติดต่อกันเข้ามาหลายๆด้วยค่ะ
แมนค่ะ ค่ะ